มันเหมือนขี่ช้างไหมลูกขี่ม้าเนี่ย เหมือนไหม โอ้ไม่เหมือนเลยใช่ไหมจับดีลูกนะจับแน่นๆนะ เอามือจับแน่นๆนะ โอ้ย ม้ามันใจดีจังเลย โอ้ คาร์บอยน้อย วันนี้มารีวิวนกช่อขี่ม้า ม้าภาษาอังกฤษว่าไงลูก ภาษาอังกฤษว่าไงม้า โอ้ โห ม้ามันก็เดินเร็วอยู่นะเนี่ย <laughs> โอ้ยยี่กับกับเลย อ่า
วิ่งเลย
โอ
วิ่งเห้มือนม้าเลย
นี่มันม้าเลยเหรอลูก เป็นไงสบายดีไหม
สบายดี
นิ่มไหมลูก
เงียบ
โอ้ม้ามันใจดีมากเลยมันนิ่ม
เป๊ะปัง
เป๊ะปัง ม้ามันเป๊ะปังเลยเหรอ